เริ่มเลยครับพี่น็อตครับอันนี้อันนี้เป็นเมนูอะไรครับเมนูต่อไปของเรา
กะเพราหมึกลูกชิ้นครับ
สังเกตนะครับวัตถุดิบนะครับมีปลาหมึกนะครับแล้วก็มีลูกชิ้น
อ่า กี่กรัมครับปลาหมึกนี่ประมาณกี่กรัมครับ
ปลาครับ ประมาณสองตัวครับอ่า
สองตัวนะครับโอเคครับอ่า
ต่อหนึ่งกระทะนะครับ
แล้วแล้วผัดคะและคะน้านี่เกี่ยวอะไรกับผัดกะเพราเราไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับอีกชามอีกชามหนึ่งครับอันนี้มีอ่าผัดไอกะเพรานะครับใบกะเพราก็ต้องมีใบ
ไม่เกี่ยวครับ อ่า อ่า
ปลาหมึกสองตัวตัวหนึ่งตัวเท่าแขนนะครับอีกตัวหนึ่งตัวแค่นี้
กะเพรา แล้วก็
อ๋อโอเคี
ม พริกกับกระเทียมนะครับ
อ่า
เครื่องปรุงก็มีอย่างที่เห็นนะครับ
อ่าโอเคครับ
ก็มีเนสทีครับผม
โอ๊ยจัมโบ้ทำได้ใช่ไหม
อ่า โอเคครับ
ตัวนี้เป็นสูตรลับเลยครับเนสทีครับผม
เนสทีใช่ไหมครับ ต้องเป็นกระป๋องนี้เท่านั้น
ครับผม
ถึงถึงจะใส่น้ำตาลและอร่อยนะครับ
น้ำมันเยอะนี้เลยเหรอ
เยอะไป
อ่า
ไหนเดียว พี่ขอดูของเดียว
ในระหว่างนี้ เราแอบดูตรงนี้หน่อยครับโอ้โหกำลังคึกคืนกันเลยทีเดียว
ผมว่ามันจืดนะครับ
อ่า พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังครับพี่น็อต
เสร็จแล้วนะครับ
ใส่เลยครับใส่ใส่กระเทียมก่อนไหมครับอ่ะโอ้แต่มันมีพริกด้วยนะครับระวังฉุนนะครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูพี่น็อตทอด
ระวังฉุนนะครับ
อันนี้อบเชยว่าใส่วุ้นเส้นไปหน่อยมันเลยไม่มีรสชาติ
อ่าตอนนี้นะครับได้ทำการใส่พริกกับกระเทียมนะครับ คลุกเคล้ากับ ปลาหมึกกับ
เมนูนี้ครับทำในห้องพักไม่ได้นะครับ
อ่า
เดี๋ยวสัญญาณไฟไหม้จะดังนะ
ตอนนี้นะครับเราใส่พริกไปแล้วมันก็เลยฉุนนิดนึงนะครับ อ่า
แตก
ถ้าถ้าเกิดปุ่มทีวีของทางบ้านท่านนะครับเราสามารถรับรู้กลิ่นได้นะครับ อ่าให้กดปุ่มนะครับ แล้วจะได้กลิ่นฉุนทันทีครับ
ตอนนี้ขึ้นกับว่าทีวีของท่านเนี่ยเราสามารถรับกลิ่นได้หรือเปล่านะครับ
อ่า
สุดๆชาวบ้านผู้หญิงนั่นแหละ
ต่อไปนะครับ ต่อไป
น้ำปลาไหมครับ
เราจะใส่อะไรต่อครับพี่น้อยครับ
ก็แม่บ้าน
อ่าเหยาะน้ำปลานะครับตา
อ๋อเป็นบริษัทแล้วว่า
น้ำปลาตาปลาหมึกนะครับตกลงเป็นน้ำปลาหรือเป็นน้ำปลาหมึกครับ
น้ำปลาปลาหมึกเพราะผัดปลาหมึกครับ
อ๋อโอเคครับ ใส่น้ำตาลนะครับยี่ห้อเนสทีนะครับของเราลงไปนะครับอ่า เพิ่มเพิ่มความหวานนะครับ
อาทิตย์หน้าเราเป็นแขกรับ
อาจจะเห็นว่าคนผัดเนี่ยหวานอยู่แล้วนะครับอ่าแต่ว่าเราก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกนะครับ
อ่าเดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปครับอาทิตย์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครนะครับ
อ่า
เห็นไหมครับเมนูของเราสีสันน่าฉูดฉาดน่าดู
โอ้หือ
ไข่พะโล้ให้กิน
เออ
ไข่พะโล้ให้กิน
ต้องส่งจดหมายเชิญไหมครับ
เออ หนึ่งด้วยพวกผมกำลังหัดทำครัวอยู่ ขอเรียนเชิญอาจารย์
อ่าต่อไปจะ
ย้ายครัวไปอยู่บ้านอาจารย์
ใส่กะเพราเข้าไปอีกนะครับอ่าวังฉุนครับอ่า
ต้องต้องต้องเมนูของคนแต่ละคนนะแล้วของภาษาวันหนึ่งนะภาษาก็วันหนึ่งของเรือที่ภาษาต้องทำหน่อย
อ่า
คนแรกเลยครับ
ภาษาทำได้หลายอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจานให้เอาจาน
ส้มตำก็ได้
อืม
ภาษาเนี่ยเอาของที่กินสักวันนี้
น่ากินเลย จานจาน
สุดยอดระบบซูมอัตโนมัติแล้วครับโอเค เด่นมาก
Optical Zoom หนึ่งร้อยเท่านะครับผม
อ่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าซูมใกล้เกินไปจะจับโฟกัสไม่ได้นะครับ
ใกล้ใกล้เกินไปจะได้ จะมีอะไรมาติดอยู่หน้ากล้องด้วยนะครับพริกเพิกจะมันลอยมาติดนะครับ
เอาเหมือนเวลาเขาถ่ายหนังอะเวลาเขายิงกันเลือดกันมาติดหน้ากล้องอะ
โอ้โห
รู้ได้ไงว่าปลาหมึกสุกไม่สุกอ่ะ
อันนี้เป็น เป็นแบบว่าทำครัวแบบ
เปลี่ยนสีครับ
ทรีดี ใช่ไหมครับพี่เนี่ยพี่บาน
อ๋อเหรอ
อ่าเราชิมนะครับเป็นยังไงบ้างครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ต้องลองครับ
อ่า
นี่นี่ดูมั่นใจมากด้วย
ต้องลองนี่มีความหมายได้หลายแบบครับ
ลองต้องลองทำใหม่
เอาต้องลองไป
ถ้าท่านผู้ชมนะครับมีปุ่มรับรสนะครับที่ทีวีนะครับกดไปปุ๊บจะได้กลิ่นนะครับแล้วจะได้รสนอกจากได้กลิ่นแล้วจะได้รสชาติด้วยนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าทีวีของท่านเนี่ย
อ่า อ๋อ
อร่อย
สามารถถ่ายทอดรสได้หรือเปล่านะครับ
อร่อยฮะ
อ่า
จริงๆครับจริง
เออขอหน่อยขอเล็ก
แต่เขาบอกเขาว่าน่ากินมากนะครับ
แล้วถ้าท่านมีปุ่มรับสัมผัสนะครับจะรู้สึกถึงความร้อนของอาหารที่เข้ามา
ตอนนี้นะครับไอของอาหารนะครับติดมาที่ฝ้าที่หน้ากล้องแล้วนะครับ
ๆอ่ะ
อ่าโอเคครับเมนูนี้ขออีกทีครับเมนูนี้คืออะไรครับพี่น็อต
เอาไปเลยฮะ
กะเพราหมึกลูกชิ้นครับ
อ๋อโอเคครับ